สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคย เราจะมาพาเพื่อนๆมารีวิวบ้านอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาเริ่มวางระบบท่ออ่าอะไรนะ pipe toilet นะคะ แล้วก็น้ำทิ้ง แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาเริ่มทำท่อน้ำทิ้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเดินแฉะๆหน่อยนึงนะคะ ฝนตกทุกวัน นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ ข้างๆ แล้วก็ซีลิ่ง สีก็สวยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย ถ่าย YouTube หน่อยนะคะ <laughs> สวยงามค่ะ โอ้แฉะ โอ้แฉะ ตรงนี้คือห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวพาไปขึ้น อ่า พี่ทางหลังบ้านขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ ทางนี้ก็ขึ้นได้ครับนี่
ไม่เป็นไรค่ะ เกรงใจ ตามสบาย นี่คือ kitchen นะคะ kitchen room ห้องครัวเล็กๆค่ะ และไม่ได้ทำใหญ่ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว ไม่มีคนกินข้าวที่บ้าน นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กค่ะ เพราะโอเคอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น entrance นะคะ บันไดทางขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถง living room ตรงนี้นะคะ ที่นี้ยืนอยู่ มันจะเป็นคล้ายๆ เป็นห้องโถงค่ะ เป็นคล้ายๆห้องโถง ก็กว้างอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะ dining room เพราะว่าส่วนนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมาย dining room ก็ไม่ค่อยได้กินข้าวหรอกค่ะ มีไว้เฉยๆ เดี๋ยวจะไปดูห้องกัน ตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นหิ้งพระที่เคยบอกไว้นะคะ ทำเป็น shelf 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 ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างเป็นกระจกค่ะ แล้วก็นี่คือห้องนอนของนีค่ะ ซ้ายมือ ตอนนี้รกมากแต่พื้นกระเบื้อง สวยนะคะ พื้นสวยนะคะขอบอก แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเริ่มติดตั้งแล้วค่ะ กระเบื้องพื้นก็จะเอา หยาดนิดๆค่ะ แล้วก็ เบื้องสวยค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ แล้วก็อ่าง อ่างก็ใหญ่นะคะ เอาตัวนี้ใหญ่ toilet เอาแบบที่แบบนั่งสบายพิงได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจก กระจกกั้นระหว่าง toilet กับ shower ค่ะ แล้วก็ทำที่เตรียมน้ำอุ่น ตรงนี้อาจจะเป็น golden นิดหน่อยนะคะ เพราะสีโปรดของนีค่ะ ที่วาง soap วางแชมพูค่ะ สวยค่ะ ชอบมากเลย แล้วก็ พื้นก็จะเป็นคนละพักนะคะ ดูรวมๆแล้วก็โอเคค่ะ สวย ตรงนี้แหละ shower ก็มี Little Shower แล้วก็ drain ค่ะ สวยมากเลย วันนี้เพิ่งเข้ามาวันแรกนะคะ ที่เขา ทำเสร็จ กระเบื้อง กระเบื้องตรงนี้นะคะ นี่ชอบสีมากเลยค่ะ มันเป็นแบบสี เหมือนมาใหม่อ่ะเขาทำได้สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้องนนท์กันค่ะ โอ้เศรษฐีร่วง นี่คือห้องน้องนนท์ค่ะ กระเบื้องเขาก็คนละลายกันนะคะ แต่ว่าสามห้องพี่น้องเขาเขาเอาลายเดียวกันหมดเลย นี่คือห้องน้ำน้องนนท์ค่ะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้ของน้องนนท์จะไม่ใช่สีทองจะเป็นบลูค่ะ เป็น เป็นบลู เออ เป็นดำ เป็นสีดำ ดำ สวยค่ะ แล้วก็ toilet ก็จะคล้ายๆกัน คล้ายกันทุกห้องเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเด็กๆเขาชอบ sink เล็ก แล้วก็เขาจะมีกระจกให้ของนีคือซื้อกระจกแยกต่างหากค่ะ ตัวนี้คือกระจกเขามีในเซ็ตให้ จากโฮมโปร โฮมโปรชัยภูมินะคะ แต่เวลาเราไปซื้อของที่นั่นเราก็ต้องเช็คให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่า บางครั้งเขาก็ too much exaggerate ค่ะ นี่พื้นกระเบื้องห้องน้องยุนะคะ สีเดียวกันกับของน้องนนท์เลย ห้องน้ำก็จะประมาณเดียวกันค่ะ เขาก็จะมีกระจกกั้นกลางให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรให้หมดเลยค่ะ มีเดรน ประตูก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีออกดำๆเทาค่ะ เพราะว่าถ้าเอาสีออกสว่างมันจะทำให้บ้านเราไอ้นี่เกินไป นี่คือห้องน้องพรค่ะ กระเบื้องก็สีคล้ายกันสามห้องนอนเขาค่ะ เพราะว่าเขา ไม่ชอบสีที่แบบ เหมือนแม่แม่แก่แล้ว <laughs> นี่คือประตูห้องน้ำค่ะ สีก็จะคล้ายๆกันกับประตูห้องนอน เพียงแต่ว่าจะจะอ่าหรือว่าจะเหมือนกัน จะอ่อนกว่านิดนึงค่ะอ๋อเศรษฐีร่วง ขอโทษทีนะคะบลูทูธร่วง นี่คือห้องของน้องน้องพรนะคะ ห้องน้ำนะคะเขาก็ตัวนี้เขาก็จะมีมาในเซ็ตแล้วก็พวก toilet ก็จะประมาณกันค่ะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ของน้องพร กับของน้องยุเขาของน้องน้องยุสีอะไรไม่รู้ นี่ของน้องพรออกจะออกสี เขียวอ่อนฟ้าฟ้ายังไงไม่รู้ค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวไปดูของน้องยุก่อนสีอะไร ลืม อ่าน้องยุมีน้อยกว่าเพื่อนลืมไปเขามีแค่สองแผ่น เพราะว่า อ่า ห้องน้ำเขาเล็กค่ะ นี่ค่ะ ของน้องยุ น่ารักอีก ของน้องยุห้องน้ำห้องน้องยุจะถูกที่สุดเลย ของที่แพงที่สุดก็คือห้องของนีเองค่ะ <laughs> High Society ค่ะ เข้ามาอีกทีหนึ่ง จะรกหน่อยหนึ่งรอเขาทำเสร็จนะคะ ถึงจะรู้ว่าโอเคมันสวย ที่ชอบมากชอบชอบตรงนี้มากเลยค่ะ นี่คืออ่าอ้อเศรษฐี ตัวนี้คือ shower เล็กนะคะ ตัวนั้นคือ drain ค่ะ ตัวใหญ่ เพราะว่านี่แชมพูทุกวันนะ บางทีเช้าเย็นมัน ชอบ drain ตัวนี้กระจก คือว่าเนี่ย ตัวนี้แพงที่สุด แล้วก็ตัวนี้ก็แพงที่สุดค่ะ เพราะว่าซื้อแยก ของเด็กก็จะเอาเป็นเซต มันก็จะได้แค่ประมาณครึ่งเดียว ของนี้นี่ชอบอ่างใหญ่ แล้วก็ กระจกตัวนี้ก็จะแพงค่ะ แต่ยังอยู่ในราคาที่เขาให้ เขาบริษัทนี้ให้ของราคาค่อนข้างแพงนะคะ สวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าจะจะมารีวิวใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่อง Nee Nee Channel ด้วยนะคะ